สวัสดีครับอยู่กับเกม Stardew อ่า จริงๆว่าไม่รู้ว่า part ที่เท่าไหร่แล้ว ใช่ ไม่รู้ว่า part ที่เท่าไหร่แล้วก็คืออันนี้ก็อัปเดตมาเวอร์ชัน หนึ่งจุดห้า เขาบอกว่ามีบ้านใหม่อ่ะ อ่า Beach Farm อันนี้แหละ เราลองมาเล่นที่ Beach Farm กันดีกว่า ชื่อ อ่า ชื่อ อา อาที่เราแค่จะมาดูเฉยๆนะ อ่ะ เผื่อเล่นจริงแล้วกัน อ่าโอเคตั้งแต่เสร็จแล้วก็จะเสร็จ ก็เท่าที่อ่านมา มันก็จะมีแบบ ตอนนี้เรานั่งเก้าอี้ได้แล้ว อ่า นี่ อันหนึ่ง อันนี้ก็นั่งได้แล้ว อ่า อันนี้เหมือนกัน ย้ายเตียงได้แล้ว จริงๆบ้านที่นี่มันสวยมาก จริงๆนะ คงต้องย้ายที่อยู่แล้วล่ะ โอเค ได้รับพืชพันธุ์มา อ๋อ สวยมากเลยอะที่เนี้ย น่าอยู่กว่าเดิมมากอะ เดี๋ยวเรามาเริ่ม อ่า ตรงนี้มีใหม่ด้วย มันอยู่ตรงนี้แล้ว เดี๋ยวเราขอทำการ เสียงดังไปนิดนึง เดี๋ยวเราคงต้องทำการขุดเจาะตรงนี้แป๊บนึง แล้วดูเหมือนว่าจะไม่ถ่ายอะไรมากมายนะตอนเนี้ย เพราะว่าเราเคยเล่นไปเยอะแล้ว กิจกรรมสำคัญเดี๋ยว ค่อยมาพูดแล้วกันนะ ไปพบผู้คนยี่สิบแปดคน ครั้งที่แล้วไม่กี่คนจะไม่ได้เหมือนกัน แต่ว่าแบบนี้สวยมากจริง อ่าฤดูร้อนอยู่ ตรงนี้ไม่เปลี่ยนไปสักเท่าไหร่นะ อ่า เดี๋ยวเราเข้าไปตรงนี้แล้วกัน ไม่เปลี่ยนครับ อืม ตรงนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแปลกใหม่นะ โอเค อ่า ตรงนี้ ตรงนี้ไม่เคยเห็นมาก่อนนะ แล้วก็ร้านดูใหญ่ขึ้นเยอะ สวัสดีครับ ดูเปลี่ยนแปลงหลายที่นะ อ่าไลโบอ๋อเราชื่อไลโบนี่หว่า มีของขายใหม่ไหมครับ ของ ไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกันว่าอันนี้ใหม่หรือเปล่า อ่าเดี๋ยวเราซื้อของมาสัก นิดหน่อยละกัน อ่ามาสักเก้าอันก่อนละกัน อ่าตังค์หมด ไม่เป็นไร อ่าใช่ใช่ใช่ ตรงนี้เราสามารถขายของได้ไหม อ่าขายไม่ได้นะ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับคนอื่นก่อนแล้วกัน อ่าเดี๋ยวเรามา ที่ฟาร์มแรกเลยแล้วกัน เพราะฟาร์มแรกอ่ะมันจะเป็นแบบ เอ่อของทุกอย่างมันจะแบบครบแล้ว แล้วก็มีตังค์เยอะด้วย บ้านใหญ่ด้วยนะ ครั้งสุดท้ายที่เราเล่นก็คืออะไรจำไม่ได้อ่ะ อ่ะมีเหตุการณ์ใหม่จริงๆ เหตุการณ์นี้เราไม่ค่อยเจอนะ อ่าสวัสดี อ่า มาได้ทันเวลาพอดีเลยนะ มาได้ถูกเวลา มันคือ บอร์ดรับงานนะ ฉันแล้วก็โรบินนะสร้างมันขึ้นมา เอ่อเลวิส นายทำมันเหรอ อะไร สิ่งที่นายทำทั้งหมดก็คือ จับเล็บตัวเอง อะไรจับเล็บตัวเองจับเล็บตัวเองเหรอ แฮม อย่าไปสนใจเธอ เลวิสนี่เอาหน้าเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวฉันจะอธิบายให้ฟัง เห็นไหม อ่า ที่บานบูด้าเดิง บานบูด้า ฟาร์มอ้าวไม่ใช่ไม่ใช่ฟาร์มเราเหรอ อ่า as นั่นก็คือ เหตุผลว่า อ่าสถานที่ ชาวฟ็อกอะ ต้อง มีคำถามอันหนึ่ง เกี่ยวกับ ธุรกิจอะไรสักอย่างอะดังนั้นโรบินแล้วก็ฉันก็เลย มีไอเดียว่าจะสร้าง Special Order Board เอ่อ มันเป็นสถานที่ที่แบบคนจะรับงานใหญ่ได้ ใช่เลย ยกตัวอย่างเช่นไอ ฉัน ต้องการ ไม้เนื้อแข็ง เราทำเตียงอ่ะอันก็จะทำมัน แล้วก็มาประกาศที่นี่นะ ใครจะรู้ล่ะ บางที ถ้าเตียงมันดี ฉันก็จะขายมันที่ร้านนะ อ่า เดี๋ยวฉันช่วยแล้วกัน โอเค อ่าฮะ เขาเล่นมุกอะไรก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ดังนั้นชวนแล้วนะ ลองตัวได้ล่ะ สร้างตรงนี้สร้างตรงนี้ อ๋อ มันเป็นที่รับ quest อ่า เราจะไม่ได้ตังค์ด้วยนะ เราจะได้เป็นอย่างอื่นตอบแทน อันนี้ก็คือได้ไข่สองโหล อันนี้ก็คือ อ่า คืออะไรอะไม่เข้าใจเหมือนกัน เพจนี้ก็คือกำจัดสไลด์เอ้ยไม่ใช่ สเกเลตัน อ่า เจอกิจกรรมแล้ว เข้ามานี่สิ แล้วก็ทำเหมือนว่านี่คือที่บ้านคุณ อะไร อ่า อ่า มัน มันดีนะ เอ่อ ก็แค่ ทำให้สะอาดว่า ทำให้มั่นใจว่าล้างมือแล้วนะ ก่อนที่จะแบบ เอามือจุ่มไปในน้ำนั้นน่ะ อโรมา เป็นที่รู้จัก อะไรวะมันนึงงง อโรมาอะไรสักอย่างอะ เซอร์ นั่นก็คือนายจับปลามามากมายอะ จะบอกว่าอโรมาเนี่ย มันคือปลาเหรอ อ่า หลังจากที่ฉัน อะไรวะ นายสามารถเชื่อใจคนตกปลาได้นะ นั่นก็คือสิ่งที่พ่อของฉันพูด เยี่ยมไปเลย ถ้านายสามารถจับปลาทุกชนิดได้ในน้ำเนี้ย ฉันจะมีรางวัลใหญ่ให้ Everything okay? อ่าถามอันนี้แล้วกัน อ่า ก็ก็โอเคนะ ก็ธุรกิจฉันก็ โอ้ย มันเริ่มมากับชุมชนเก่าๆอ่ะ ป่าฉันก็แค่ เหมือนไม่ได้ใช้งานหรอ ฉันทำงานเป็นสองสองเท่า เพื่อจะได้มาพบ ไม่มีเวลาสำหรับฉัน แต่ว่า ฉันมีบางสิ่งที่จะโชว์ให้นายเห็น ฮ่า เธออยู่ข้างหลัง เจ้าเพื่อนเก่า อะไรของเขากันนะ มีอยู่วันหนึ่ง สักวันหนึ่งนายก็จะได้เห็นมันอะไรเงี้ย นายก็จะรู้ว่าฉันหมายถึงอะไร หลบไปครับ หลบไปครับ ดูเหมือนจะมีของอะไรอยู่ข้างหลังเนี่ย อ่าร้านร้านเมื่อกี้ร้านอุดเนี่ยเราเคยเจอยังวะ อัปเดตเก่ามันมีอยู่หรือเปล่า จำไม่ได้เหมือนกันว่าอัปเดตเก่ามีร้านอุดนี้หรือเปล่า แต่รู้สึกไม่คุ้นอะ อ่า เออไม่คุ้นจริงๆด้วย เหมือนจะเป็นร้านใหม่หรือเปล่า ใช่ไหมที่เขาบอกว่าผู้คนใหม่ อ่าแล้วก็ต้องเหมือนว่าตรงนี้จะไม่ค่อยมีอะไรใหม่นะ อันนี้เคยมีอยู่แล้ว เท่าที่สังเกตนะก็เหมือนจะมีร้านนี้ที่โผล่ขึ้นมาใหม่ เพราะว่าไม่ค่อยได้สังเกตอะไรอยู่แล้ว อะนะ แต่ร้านนี้น่าสนใจจริง ร้านนี้น่าสนใจจริงๆมากมายเลยน่าสนใจความน่าสนใจให้ร้อยเลย แต่ว่าเราคงต้องกลับก่อนละกัน ใช่มีตรงนึงที่เราต้องไปดูก็คือตรงนี้นั่นเองว่ามีอะไรใหม่ไหม บ่อน้ำร้อน ก็ อ่าบ่อน้ำร้อนก็ดูธรรมดาปกติดีนะ ดูไม่มีอะไร ใช่ดูไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวเราออกก่อนแล้วกัน เราต้องสำรวจไปเรื่อยๆจนกว่าจะรู้ว่ามีอะไรใหม่ไหม อ้าวเซบาสเตียน มี มีหลายทางที่เรายังไม่ได้เปิดเลย ซึ่งก็ดูเหมือนว่า จะไม่มีอะไรแล้ว ใช่ไหมไม่มีอะไรแล้ว โอเคนะ งั้นเราก็ขอ ตัดพาร์ทเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีสวัสดีครับ